ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่ต้องเดาแล้วนะครับสำหรับหมอลำชื่อดังที่จะมาขึ้นบนเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านคุณบิ๊กทิติวุฒิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราครับก็ได้มีการลงรูปคู่กับหมอลำซิ่งชื่อดังคุณพี่วิเชียรเชื้อทองนะครับหรือที่รู้จักกันดีวิเชียรชัยเลิศนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับพร้อมเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่ายินดีต้อนรับนะครับพี่วิเชียรโตเกียวมิวสิกครับประจำฤดูกาลเสริมทัพค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับแฟนคลับแฟนเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางด้านคุณบิ๊กทิติวุฒิเนี่ยได้มีการโพสต์รูปนะครับชายหนุ่มปริศนาหมอลำชื่อดังปริศนาครับทุกคนที่จะมาเสริมทัพค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็เดากันไปต่างๆนานาหลายคนก็คิดว่าเป็นพระเอกหนึ่งพระลานชัยบ้างนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทุกคนเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพี่วิเชียรชัยเลิศซึ่งทุกคนก็ทราบผลงานกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงกันแล้วแต่นี้ร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับหรือจะเป็นผลงานคู่กับคุณใหม่พัชรีนะครับบุญพลาสัญญาฮักครับทุกคนเพลงนี้โด่งดังมากๆเป็นเพลงคู่และเพลงนี้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็เหมือนกับเคย cover แล้วก็เคยร้องบนเวทีด้วยนะครับสำหรับบุญพลาสัญญาฮักครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นหมอลำซิ่งชื่อดังครับทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักนะผลงานเพลงของพี่วิเชียรนะครับท่ามกลางแฟนๆของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยตอนนี้มีหลากหลายมากๆหลายแนวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแนวอินดี้นะครับทุกคนแนวหมอลำรวมถึงแนวหมอลำซิ่งก็มาเออนะครับทุกคนคือครบจริงๆนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มาแรงจริงๆสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับทุกคนต้องบอกว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขามีความฝันนะทุกคนว่าเขาอยากจะทำหมอลำวงใหญ่เนาะหมอลำหมู่ใช่ไหมครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เป็นวงขนาดกลางเป็นค่ายเพลงก็แล้วกันครับทุกคนซึ่ง มีแบบว่าโอ้โหทุกแนวจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณก้องวายุนะครับครูชินจังน้องซีแกรมก็แนวหมอลำครับทุกคนรวมถึงนะครับหลายๆคนเลยน้องยูริอย่างเงี้ยครับทุกคนที่เสริมทัพค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยครับทุกคนกับพี่วิเชียรเนาะพี่วิเชียรชัยเลิศต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่วงการหมอลำเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับทุกคนซึ่งพี่เขาก็เดินสายเนาะเป็นหมอลำซิ่งนะครับเมื่อก่อนก็จะคู่กันกับคุณใหม่พัชรีบ้างแล้วก็คู่กับหมอลำซิ่งสาวหลายๆคนบ้างนั่นเองครับทุกคนเนาะขอแสดงความยินดีจริงๆนะครับตอนแรกหลายคนคือแบบนะโอ้กลัวทัวร์ลงพระเอกหนึ่งพลานชัยมากๆซึ่งอยู่คำผุนร่วมมิตรใช่ไหมครับหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พระเอกหนึ่งพลานชัยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะทุกคนก็ นะไม่ต้องไปทัวร์ลงแล้วนะตอนนี้ครับทุกคนทัวร์ลงนะที่นี้คือบางคนคิดว่าเอ๊ะพระเอกหนึ่งพระลานชัยเนี่ยจะมากลางฤดูกาลหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดฤดูกาลเนาะเพราะฉะนั้นแล้ววงการหมอลำนะครับการที่เข้ามากลางฤดูกาลเนี่ยก็เขาเรียกว่าอาจอาจจะผิดคายอ้อหรือเปล่าเนาะก็เลยยังไม่มีการย้ายอะไรต่างๆแต่ว่าทางด้านหมอลำซิ่งวิเชียรเนี่ยเขาก็เหมือนกับรับงานอิสระนะครับทุกคนก็เลยสามารถมาเสริมทัพค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้นั่นเองนะครับวันนี้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนก็โพสต์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยเรียกได้ว่าโพสต์กลางดึกดีไหมครับสงสัยจะเสร็จงานนะก็เลยมีการโพสต์กลางดึกอุ้มอิมข่าว ทราบข่าวก่อนใครเลยครับทุกคนก็เลยมาเล่าให้แฟนๆนะโตเกียวมิวสิกเนี่ยได้รับฟังกันก็มารอติดตามผลงานกันต่อไปครับทุกคนคือโอ้โหเป็นอะไรที่ Amazing มากๆวิเชียรโตเกียวครับทุกคนปกติเนี่ยเราจะเห็นหมอลำซิ่งเนี่ยต้องต่อท้ายด้วยนามสกุลที่เกี่ยวกับหมอลำซิ่งอีสานแต่พี่วิเชียรมาต่อท้ายด้วยวิเชียรโตเกียวเออก็ถือว่าเลิศมากๆเลยนะครับแล้วก็มาแรงจริงๆสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ฝีไม้ลายมือของพี่วิเชียรชัยเลิศหรือว่าพี่วิเชียรเชื้อทองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยืนหนึ่งอยู่แล้วในเรื่องของเสียงร้องต่างๆนั่นเองครับยินดีด้วยจริงๆนะครับยินดีด้วยจริงๆกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ถือว่า เป็นผู้บริหารไฟแรงจริงๆนะทุกคนที่เขามีความคิดที่แบบว่าโอ้โหนะดึงคนทุกวงการจริงๆครับที่เข้ามาร่วมอยู่ในวงโตเกียวมิวสิกครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงการเน็ตไอดอลนะครับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่สามารถร้องเพลงได้แล้วก็ร้องเพลงเพราะนะครับคุณบิ๊กก็ดึงเข้ามาอยู่จริงๆแล้วก็มีการจัดไลฟ์สดเนี่ยในทุก อี พี เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับล้านแตกทุกคลิปเลยทีเดียวทุก อี พี เลยทีเดียวครับทุกคนยิ่งเป็น อี พี ล่าสุดเนาะโอ้โหกระแสตอบรับคือดีมากๆแล้วก็ ยิ่งได้พี่วิเชียรเนี่ยมาเสริมทัพอีกครับทุกคนเสียงร้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไลฟ์สดทีนึงเนี่ยมิมเชื่อว่าแตกแน่นอนครับสำหรับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับยินดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องลุ้นแล้วเนาะทุกคนอย่างจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะว่าอุ้มอิ้มทายซิว่าเป็นใครคือเราเดาทางไม่ถูกจริงๆอ่ะแล้วเราก็ไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยมีเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเป็นมีใบปอรัตยาด้วยเนาะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะที่แบบว่าให้โอกาสใบปอจริงๆแล้วเหมือนเขาไปคอมเมนต์กันเล่นน่ะแล้วก็มีหลายคนมากๆที่เข้าไปคอมเมนต์เล่นๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจะจริงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีคุณวิเชียรนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์เนาะนี่แหละของแท้นะทุกคนของแท้จริงๆนะครับยินดีด้วยแล้วก็เสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งฤดูกาลนั่นเองน่าจะมีการเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณบิ๊กแล้วก็คุณวิเชียรนะครับเชื้อทองหรือว่าคุณวิเชียรชัยเลิศเนาะทุกคนผลงานเยอะมากๆทุกคนลองไปไล่ดูได้เลย search ใน YouTube นะครับก็จะขึ้นมาเพียบเลยสำหรับผลงานของคุณวิเชียรชัยเลิศนะครับทุกคนแต่ละคลิปนี่คือแบบ สิบ ล้านวิว สามสิบ ล้านวิวนะครับยิ่งเพลงบุญผลาสัญญาฮักเนี่ย สี่สิบสาม ล้านวิวแล้วนะตอนนี้ร้องคู่กับคุณใหม่พัชรีนะครับเนาะก็ถ้ามาอยู่มาเสริมทัพแล้วเนี่ยปังแน่นอนครับคุณวิเชียรนะมาอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกต้องบอกว่าฐานแฟนคลับเขาแน่นอยู่แล้วนะครับอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสอ่านข่าวเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็จะมากดไลค์กดแชร์นะทุกคนให้กับอิมข่าวกระแสเนาะก็ขอบพระคุณทุกคนด้วยขอบคุณแฟนคลับของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับที่ส่ง feedback ต่างๆครับมาให้อุ้มอิมข่าวกระแสเองเนาะหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยอยากให้อุ้มอิมพูดถึงเรื่องนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่า เดาทางเขาไม่ถูกจริงๆนะครับทุกคนเดาทางคุณวิเชียรคุณวิเชียรก็เงียบเหลือเกินเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีการโพสต์อะไรเลยซึ่งเป็น friend กันกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสในใน Facebook นะครับแต่เขาก็ไม่ได้มีการโพสต์อะไรเลยนะว่าเขาจะไปขึ้นที่ไหนนะส่วนของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาก็มีการโพสต์เนี่ยสองวันติดเลยกับการแบบว่าเสริมทัพนะสำหรับหมอลำซิ่งชื่อดังก็มาเสริมทัพจริงๆนะครับทุกคนปังมากๆปังไม่ไหวนะก็รอซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยนะครับทุกคนสำหรับโตเกียวมิวสิกครับทุกคนต้องบอกว่าปังมากๆจริงๆยิ่งมีแบบโอ้โหศิลปินมากหน้าหลายตามาเสริมทัพเนาะทุกคนแต่ละคนก็คือเด็ดๆกันทั้งนั้นนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอติดตามนะครับสำหรับพี่วิเชียรชัยเลิศหรือพี่วิเชียรโตเกียวมิวสิกนามสกุลใหม่ครับทุกคนเนาะปังๆดังๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับทุกคนวันนี้ก็มาเร็วก่อนใครนะครับทุกคนสำหรับพี่วิเชียรโตเกียวมิวสิกก็ขอให้ดังๆปังๆเปรี้ยงๆไปพร้อมๆกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ